เอ็กซ์ต้าฟิล์มภูมิใจเสนอ beGAMER เจอ mod ภาษาไทย
และนี่คือเกม Resident Evil Load successful Next กด A นะครับ อตอนแรกเมนูก็จะเป็นภาษาอังกฤษประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ออกออกไปก่อนนะครับ เราจะต้องออกไปทำการลง mod ภาษาไทยก่อนนะฮะ
Okay.
ไปที่เว็บ noobtranslator dot com นะครับ ลงมาที่ Resident Evil เลขหนึ่งไม่มีนะฮะ Resident Evil เฉยๆปึ๊บ ลงมาครับ กดตรงดาวน์โหลดนะฮะ คลิกเข้าไปเลยครับ จะมานี่นะครับ หน้านี้นะครับ Media File อะไรเนี่ย ดาวน์โหลด สามสิบสองจุดเก้าหก เมกะไบต์ครับ คลิกไปเลยครับ คลิกที่ Start Download แล้วก็รอสักครู่นะครับเอาละครับ เรียบร้อยนะครับ Open Folder นะครับ Double Click Extract โอเค เรียบร้อยนะครับ เราเข้าไปที่โฟลเดอร์นี้เลยนะแต่วิธีการติดตั้งนะครับ Copy folder Native PC ไปวางทับ Native PC ในโฟลเดอร์ที่ตั้งเกมนะครับ ที่ติดตั้งเกมเอาละครับ อันนี้นะฮะ อันนี้อันเก่านะฮะ อันนี้อันใหม่ปึ๊บ Open File Location นะฮะ Native PC ปึ๊บ Copy อ่า Paste Replace เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยแล้วเราก็ทำการปิดไปให้หมดเลยนะ แล้วก็มาดับเบิลคลิกที่โปรแกรมเกมนะ แล้วก็รอสักครู่นะครับ Capcom ภูมิใจเสนอ อันนี้ดูแล้วนะครับ ผมจะข้ามนะครับ นี่นะครับจะขึ้นมาเป็นกดปุ่มเพื่อเริ่มเกม กดสิครับ กำลังโหลดเนื้อหาโหลดข้อมูลเรียบร้อย A ถัดไป เริ่มเกมใหม่ เอาละครับ โอ้โห ขอบคุณคุณโนบมากเลยนะ ที่ทำภาษาไทยออกมาให้เราเล่น อนุมัติครับ นะครับเลือกจิลวาเลนไทน์นะครับ โอ้โหเลยเนี่ยเป็น เนียบมากขอบอก เซฟเรียบร้อยเอาแล้วครับ
ทีมอัลฟาได้
Alpha Team is flying around the forest zone situated in northwest Raccoon City,
รับคำสั่งให้ เดินทางไปยัง ป่าบริเวณทิศตะวันตกเฉียงเหนือของเมืองแรคคูนนั่นจะ
where we are searching for the helicopter of our compatriots,
เป็นที่ที่เราไปตามหาเฮลิคอปเตอร์ของ
Bravo Team, who disappeared during the middle of their mission.
เพื่อนๆพวกเราทีมบราโว ได้พากันหายตัวไประหว่างที่พวกเขาออกปฏิบัติภารกิจ เกิดคดีฆาตกรรมแปลกประหลาดใน
Bizarre murder cases have recently occurred in Raccoon City.
เมืองแรคคูนเมื่อ ช่วงเร็วๆนี้
There are outlandish reports of families being attacked by a group of about ten people.
รายงานกล่าวถึงครอบครัวที่อาศัยอยู่ แถวชานเมือง ถูกโจมตีโดยกลุ่มคนนับสิบคนสภาพศพของเหยื่อดูเหมือนกับ
Victims were apparently eaten.
ถูกกัดแทะ ทีมบราโวได้
The Bravo team was sent in to investigate,
รับคำสั่งให้สืบสวนคดีเรือแต่ พวกเขากลับหายไป
but we lost contact.
ดูนั่น คริส
Bravo team's helicopter was a derelict.
เฮลิคอปเตอร์ของทีมบราโวยับเยินไปหมด จะเหลือก็แต่ชิ้นส่วนที่
Save for the remaining body of Kevin.
เหลือของเควิน
We continued our search for the other members,
พวกเราเลยออกตา มหาสมาชิกคนอื่นๆและนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของ
and it turned into a nightmare.
ฝัน ร้าย
โอ้โห ใครพูดวะเนี่ย น่าจะเป็นคริส อืม อืม เฮ้ย ไม่มีอะไรหรอกไอ้บ้าเอ้ย ทำตกใจหมด แควบหน้ามึงเดี๋ยวนั่นแหละ ก็รู้ว่าแล้ว โจเซฟเสร็จแล้วนะโจเซฟ นี่มันงานศิลปะชัดๆ ไอ้โจเซฟแม่งโดนหมาฆ่าไปแดกแล้วครับทุกคน <laughs> สุนัขรับประทาน โอ้โห เวรละ ชิบหายละ มาสิ โอ้โหหมาวิ่งไม่ทันนะครับ
ไอ้แบทนั่นแกจะไปไหนของแกวะ
แบดแบดเผ็ดแล้วแบด
คริสมาทางนี้
โอ้โห
ตายสิ
รีบไปที่คฤหาสน์นั่นเร็ว
ขอต้อนรับสู่ความสยองขวัญและการเอาตัวรอด
เหลือสมาชิกสตาร์แค่สามคนตอนนี้ หัวหน้าเวสเกอร์ แบร์รี่ และตัวฉัน เราไม่รู้ว่าคริสหายไปไหน
ที่นี่มันที่ไหนกันเนี่ย
ดูเหมือนจะไม่ใช่บ้านธรรมดานะ
เฮ้เวสเกอร์คริสล่ะ
จิลอย่าเธอคงไม่อยากกลับออกไปข้างนอกหรอกนะ
แต่เราต้องตามหา
เสียงอะไรน่ะ
คริสเหรอ
ไม่นะ
จิลเธอลองไปเช็คดูสิ
ฉันจะไปกับเธอด้วยคริสกับฉันรู้จักกันมานาน นานพอที่ฉันจะไปกับจิลด้วย
แหมมึงก็พากไปเรื่อยนะเนี่ย
ก็ได้พวกนายไปเช็คดูฉันจะตรวจรอบๆที่นี่
ระวังด้วยล่ะ
เอาละครับ เราต้องเข้าไปสำรวจที่ห้องด้านซ้ายมือก่อนนะฮะ แวบ
ห้องอาหารงั้นเหรอ
ก็ใช่สิ นายเห็นเป็นห้องอะไรล่ะ อ๋อเดินได้แล้วนะครับ นี่คืออะไรน่าจะเป็นหมึก save ไม่สน จะให้ save ได้ยังไงล่ะเพิ่งเริ่มเกมเหมือนเดิมอ่ะ
ฉันว่าเธอน่าจะมาดูที่นี่หน่อยนะ
มีอะไรอ่ะ
นี่มันเลือดนี่นะ จิล เธอลองไปหาเบาะแสที่อื่นดูนะ ฉันจะตรวจสอบตรงนี้สักหน่อย หวังว่านี่จะไม่ใช่เลือดของคริส
แล้วทำไมต้องให้ฉันไปล่ะ จิวคงงงนะฮะ สุภาพบุรุษจริงๆนี่ต้องเข้าประตูนี้แน่นอน ไม่ใช่สิต้องมาเจอผีตรงนี้ จุดเริ่มต้นของ Resident Evil นะครับพวบ โอ้โห เฮ้ย ให้ตายสิ เรายังไม่รู้เลยว่ายิงยังไง เพนก่อนละ เฮ้ยไปทางไหนไปทางนี้ ออกก่อน ว่าเฮ้ยให้เรามาเสี่ยงตายได้ไงวะเนี่ยไอ้สุภาพบุรุษ
แบรี่
มีอะไรเหรอ
แหกตาดูข้างหลังสิแบรี่
ฉันจัดการเอง
อยากได้ปืนแบรี่จังเลย
นี่มันโปบ้าอะไรเนี่ย
ฉันเจอเคนเนตมันฆ่าเขา ต่อไปบอกเรื่องนี้กับเวสเกอร์เถอะ
เสียงอะไรเนี่ย อย่าบอกนะว่าเสียงนาฬิกา เดี๋ยว เอ้า ไปกันใหญ่ละ อาร์ หนึ่ง กลายเป็นดูแผนที่นะฮะ อาร์ สอง ไม่มี แอล สอง เป็นโอ้สลับกันภาคแรก
ไปสิจิวทำอะไรอยู่
จะเร่งทำไมเนี่ย แอล สอง เล็งฮะ
โอเค
เข้าไปดูที่ศพ ฉันอะไรวะเนี่ยควรจะกลับไปรายงานเวสเกอร์ อ๋อให้กลับไปรายงานเวสเกอร์ก่อนฮะ ไอ้บ้าเอ้ย อยากจะยิงไอ้นาฬิกานี้ให้ พังพินาศเลยเสียงมันช่าง โหยหวนเหลือเกิน เฮ้ย เสียงมาจากไหนอะเสียงซอมบี้นี่หว่าเนี่ย เวสเกอร์ เวสเกอร์หายไปไหน
เวสเกอร์ จิว ลองไปตามหาเขาดู แต่อย่าไปไหนไกลจากห้องโถงนี่ล่ะ
ได้เลยก็ดีเหมือนกัน
กูดไอเดียตรงไหน น้องจิวเฮ้ยอ๋อเล่นได้แล้วล่ะเอาเดี๋ยวขอเข้าไปดูห้องเมื่อกี้ใหม่นะ ปึ๊บ ควรจะสำรวจห้องนี้ ให้เสร็จก่อนอ่ะนรก ปึ๊บ บาบ ขึ้นทางนี้ปึ๊บ ออกบาบ เนี่ยวนรอบนึงแล้ว เฮ้ย ประตูอะไรวะเนี่ย หัว จ้ะ อ่า เดินส่งเดชแล้วครับ เขาได้ยัง นั่น เฮ้ย สำรวจเลยนักหนาละเจ๊ หรือขึ้นไปข้างบนก่อนดีกว่า ลืมไปหมดแล้วอีบ้าเอ้ย เป็นแมนชั่นที่แบบ ควรจะสำรวจห้องนี้ให้เสร็จก่อน มันยังไม่เสร็จอีกเหรอ อ๋อ
แบร์รี่
เจออะไรไหมจิว
ไม่ไม่เจออะไรเลย มันเกิดอะไรขึ้นที่นี่กันแน่เนี่ย ฉันงงไปหมดละ
ฉันก็เหมือนกัน
คริส แล้วก็มาเวสเกอร์อีก
ตอนนี้เราคงทำอะไรไม่ได้มากนะ มาแยกกันตามหาพวกเขากันดีกว่า ฉันจะไปเช็คที่ห้องอาหารอีกรอบ
โอเค งั้นฉันจะลองไปที่ประตูฝั่งตรงข้ามกันแล้วกัน
คฤหาสน์ที่นี่มันใหญ่มาก เราอาจจะหลงทางเอาง่ายๆ มาเริ่มจากชั้นล่างกันก่อนดีกว่า
ตกลง
โอ้เกือบลืมไป นี่คือ lockpick มันน่าจะมีประโยชน์กับเธอนะ จิล
คุณได้รับ lockpick
ขอบใจนะ ฉันน่าจะได้ใช้มันแหละ
ฟังนะ ถ้าเกิดเรื่องอะไรขึ้นแล้วก็รีบกลับมาเจอกันที่นี่นะ โอเคนะ
โอเค
อันนี้ไม่เข้าใจว่าทำไมเสียงเสียงกับปากมันไม่ตรงกันนะไม่รู้ว่าเป็นที่เกมหรือเป็นที่สเปคผมเดี๋ยวไม่น่าจะเป็นที่สเปคเครื่องนะฮะ เอาละอ๋อเมนูกด Y นี่เปลี่ยนไปหมดเลยนะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวสิเราต้องกลับไปที่ศพเมื่อกี้ก่อน ยิงให้ไส้แตกเลย มาทางนี้ ศพของเคนเนตเพื่อนร่วมทีมของคุณ ดูเหมือนว่าเขาถืออะไรบางอย่างเอาไว้ มันคือฟิล์มของเคนเนตฉันต้องใช้เครื่องเล่นวิดีโอเพื่อดูว่าในนั้นบันทึกอะไรเอาไว้ แล้วจะไปหาที่ไหนวะเนี่ย ไร้ประโยชน์สิ้นดี เฮ้ยมันทางไปไหนวะเนี่ย เฮ้ยเข้าได้ด้วย เอาไว้ ลืมไม่หมดแล้ว นั่นสวยละ มันช่างร้อนอะไรอย่างนี้ หวังว่าคงจะไม่มีอะไรโผล่มา เฮ้ยนั่นนะ นั่น ไอตัวที่นอนเนี่ยมันจะตื่นไหมเนี่ย น่าสงสัยชะมัด เมื่อเก็บเสร็จแล้ว แล้วกระถางไปไหนวะเนี่ย คงไม่ตื่นมันนะ หน้าต่างข้างหลังมันช่าง มันเป็นมุมกล้องฟิกนี่มันแบบอึดอัดมากเลย ขอบอก นี่แหละสวยแล้วไง เฮ้ย โอ้โหเสียง ไอตัวนี้มันจะฟื้นมาหรือเปล่าวะเนี่ยเก็บของใกล้ๆด้วย เสียงอะไรวะ <laughs> โอ้ย นั่น เอา เดินมาไหนแล้วนะงงไปหมดแล้วกู เอาอีตรงนี้มันไปได้เปล่าวะเนี่ย มีคำจารึกไว้บนโลก ความตายเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้น แต่ไม่ดีแน่ถ้าเราตายตั้งแต่เริ่ม มีคำจารึกบนโลก ความตายคือแก่นแท้ของความสุข มันยังไม่อยากมีความสุขตอนนี้สิ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ขอให้ผู้ที่รับสัญลักษณ์นี้ พบความสงบในความตาย ใช่ อ้าว อ้าว เฮ้ย อ้าว คุณแพะช่วย เฮ้ย ลิเกเลิก เอา ไอ้บ้าเอ้ย พระเจ้าช่วย เอาแล้วไปเก็บมันทำไมวะนะ พระเจ้าช่วย เด็ก <laughs> You are dead เอาละครับ สำหรับ คลิปลงมอดนี่ก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะฮะ สำหรับวันนี้ขอให้มีความสุขในการเล่นเกม Resident Evil ทุกท่านนะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Okay. Yeah.
ถ้าดูแล้วชอบยังไงก็ช่วยกดซับสไครบ์ให้ด้วยนะจ๊ะ